นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวารังคันทัง สีวารีสมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวารังคันทัง สีวารีสมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวารังคันทัง สีวารีสมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆปูเชมิ สา พเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพสังฆา ภาลปัตตาปัจเจ กานัน จ ยังพลัง อารัหันตานันจะเต เช นะ รักขังพันธามิสัพพโส สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพสังฆา ภาล ปัตตาปัจเจ กานันจะยังพลัง อารัหันตานันจะเต เช นะ รักขังพันธามิสัพพโส สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพสังฆา ภาล ปัตตา ปัจเจ กา นัน จะยังพลัง อารัหันตานันจะเต เช นะ รักขังพันธา มิ สัพพโส พุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐา มิ สังฆังอธิฐา มิ